ร้านอื่นอะมาพูด banking BMW F10 อะไม่มีใครมาทำไม่มีเลย ช่วงนี้ไม่มีเลยจริงๆ ไม่ไม่ไม่มีเลยครับ คันนี้มันเป็น g30 ไม่ใช่ F10 ไม่มีเลย มาพูดในส่วนของ banking ดีกว่าทำอะไรให้ลูกค้าบ้าง ไฟหน้าคุณจะเป็น อาร์ เอช ดี ถูกต้องถูกกฎหมาย สว่างปลอดภัย ระดับจะได้มาตรฐาน ตรงเป๊ะกับตลอทุกอย่างดูความชิดของกันชนหน้ากับแก้ม มันเป็นตัวสันที่มาจากกันชนขึ้นมา แล้วหายไฟท้ายคุณดูนะฮะสันของไฟท้าย สี่ ชิ้นมันต้องต่อเนื่องกันแบบนี้ช่องไฟพอดีเป๊ะๆอย่างนี้ไม่ห่างทำภายในให้ได้ feeling ครบถ้วนทั้งหมดครบถ้วนจริงๆในตัวนี้ BMW F10 ข้าม body มาตัว g30 เนี่ย ดูอะไรบ้าง สำคัญอันดับแรกๆเลยนะครับคือไฟหน้าต้องเป็น อาร์ เอช ดี ม่านคัตออฟจะต้องไม่เฉียงขึ้นทางด้านขวา เพราะจะทำให้ไฟหน้าแยงตารถสวนทาง และเคสนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้วครับ ลูกค้าแปลงจากที่อื่นมา ให้คุณระวังว่าถ้าไฟหน้าคุณเนี่ยเฉียงขึ้นทางด้านขวาเนี่ยการมาแก้ไขมันแก้ไขไม่ได้เพราะมันเป็นที่ตัวโคมไฟเลย นะครับมันต้องเปลี่ยนยกโคมคุณเสียเงินหลายรอบ ถ้าคุณไม่เปลี่ยน ก็ต้องตั้งไฟให้ต่ำลงไม่แยงตา พอตั้งไฟต่ำลงไม่แยงตา ไฟหน้าคุณก็ไม่สว่าง ลงแค่พื้นถนนแค่ตรงนี้เอง ฉะนั้นถ้าใช้ไฟที่ถูกต้องเป็น อาร์ เอช ดี พวงมาลัยขวาไม่แยงตารถสวนทาง ไฟหน้าคุณจะสว่าง ระดับจะได้มาตรฐานตรงเป๊ะกับตลอทุกอย่าง เพราะเรามีเครื่องตั้งระดับไฟแบบเดียวกับตลอเลยโคมไฟที่ผมนำมาให้คุณเนี่ยไม่ใช่โคมไฟสเปคที่มาจากชุด part ชุดติดตั้ง ผมสั่งจากอีกโรงงานหนึ่งมาให้กับคุณ ฉะนั้นไฟหน้าคุณจะเป็น อาร์ เอช ดี ถูกต้องถูกกฎหมาย สว่างปลอดภัย และไฟหน้าที่คุณจะได้ไปคือ สไตล์เลเซอร์ ความสวยงามต้องมาพร้อมกับการใช้งานนะครับ ไฟหน้าที่คุณได้ไปข้างบนนี้นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินเรืองแสงออกมา และสิ่งสำคัญคือความเหมือนโลโก้ BMW Laser ที่นูนออกมา ต้องบอกว่าคันนี้เป็น lci นะ เป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉมเนี่ย plug and play อย่างเดียวก็ไม่ได้ ใครบอก plug and play ไม่จบ อันนี้ไฟติดตั้งนะครับ ไม่โชว์ onboard ไฟไม่ค้าง ไม่รวนใช้งานได้ปกติครบถ้วนเลย จะเหมือนกับตัว g30 เลย feeling นี้เลยนะครับ มองเข้าไปแบบโอ้โห โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ นี่คือไฟหน้าท่านผู้ชมครับ ต่อมาคือชุด fitting อ่ะไปดูทีละอย่างอ่ะฝากระโปรงหน้าก่อน ฝาโปรงหน้ากระจังหน้าเป็นไงครับ นี่ท่านผู้ชมดู นิ้วสอดไม่ได้นะครับชิดสนิทแน่นนี่ position เหลือแบบนี้นะครับมีช่องว่างนิดนึงแบบนี้นะครับ ชิดๆแบบนี้เลยเห็นไหม ช่องไฟหน้านะครับ ไฟล่างกันชนนะครับ fitting เนี่ยคุณดูเนี่ยอย่างตัวเนี้ยกันชนหน้ากับแก้มเนี่ยคุณดูนะริ้วรอยตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวสันที่มาจากกันชนขึ้นมาแล้วหายซึ่งเงาสันตรงเนี้ยมันต้องมารับกันขึ้นมารับกับแก้มแล้วมันต้องเป็นสันเป็นเงาเดียวกันดู ความชิดของกันชนหน้ากับแก้มเห็นไหมครับตัวร่องไฟ แล้วคุณลองสังเกตสำหรับรถที่ทำมาแล้วนะครับกับร้านอื่น มันจะเพเยอมันจะมีรูมันจะมีช่อง มันจะเพเยอมันจะไม่ตรงอันนี้สำคัญเห็นไหมครับอ่ะมาดูแก้มข้างต่อเนื่องกับตัวนี้เห็นไหมครับเหมือนกันครับตัวสันตัวนี้นะครับมาต่อกับ ฝากระโปรงข้างเดิมมันต่อเนื่องกันครับเห็นไหม ต่อเนื่องกันสวยงามนะดูนะครับ นี่ฮะ อ่า แล้วก็ฝากระโปรงหน้ากับแก้มข้างเนี่ยเห็นไหม ช่องไฟ คุณดูช่องไฟ เนี่ยครับตอนที่ผมเล่นรถแรกๆเนี่ย fitting คืออะไรวะผมคิดว่าชุด part จะสั่งอะไรมาก็ได้ประสบการณ์เคยเจ็บมาก่อนสั่งชุดจีนเข้ามาปึ้งมาใส่รถตัวเองเฮ้ย ไม่ได้เลยท่านผู้ชม fitting ไม่ได้เลยไม่เข้ารูปเลย คือมันทำให้รถเสียทรงมันทำให้เสียรถไปเลยครับ นี่ฮะนี่แค่สองอย่างนะไฟหน้าถ้าคุณติดตั้งมาผิดชีวิตเปลี่ยนเสียรถเลย กลุ้มใจไปตลอดเลยครับคุณทำมาเป็นแสนต้องมันรื้อทำใหม่หมด fitting ชุด part ชุดกันชนไม่เหมือนกันจริงๆผมบอกเลยนะครับ และนี่คือห้องเครื่อง ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับปิดเก็บงานเรียบร้อย ทั้งหมดเลย นี่ฮะ คืออารมณ์เป็นตัว g สามสิบ เลยห้องเครื่องก็เป็นแบบนี้เลยครับอารมณ์นี้เลยนะครับและดูแผ่นฝากระโปรง นะฮะ เรียบร้อยไหม กันความร้อนของเดิมใส่เข้ากับฝากระโปรงตัวใหม่ได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับปิดปุ๊บโชะเป๊ะอย่างนี้เลยและสิ่งสำคัญตัวชุดนี้เนี่ยเป็นชุด เอ็ม ห้า นะครับ ความสปอร์ตความหรูหราระดับ เอ็ม ห้า มันอยู่ที่ตัวนี้ท่านผู้ชมดูนี่มองไปด้านใน เนี่ยฮะอันนี้ก็ไม่เหมือนตัวอินเตอร์ที่อยู่ด้านในเนี่ยเขาจำลองเป็นตัวเหมือนมีหม้ออินเตอร์จริงๆเป็นแผงอ่ะซึ่งเป็น feeling ของอินเตอร์ของ เอ็ม ห้า จริงๆไม่ใช่แผ่นพลาสติกมาพ่นสีอ่ะงานก็ไม่เหมือนกันแล้วเห็นไหมครับว่างานตัวนี้มันสมจริงแค่ไหนขนาดตัวอินเตอร์ที่อยู่ซ้ายขวาในกันชนเนี่ยเขายังออกแบบมาเป็นริ้วเป็นมีเนียมที่เป็นแผ่นเล็กๆบางๆบางๆเนี่ยอินเตอร์พวกนี้เวลาริ้วของพวกช่องระบายน้ำบางทีมันจะบุบนิดนึงบี้นิดนึงเนี่ยเขาต้องการความดิบจริงๆเนี่ยครับคือความดิบของตัว เอ็ม ห้า ท่านผู้ชมครับ และในเซตนี้นะครับก็มีสเกิร์ตข้าง ก็เช่นเดียวกันนะครับสเกิร์ตข้างเนี่ยครับจัดเข้าทรงเข้ารูป ด้านท้ายท่านผู้ชมเห็นไหมสันของตัว แก้มหลังเนี่ยเห็นไหมมันก็ต้องมาต่อกันกับกันชนนะครับแล้วก็ตัวร่อง ช่องไฟตัวนี้เห็นไหม อ่า แล้วตัวนี้สันจากกันชนท้ายมาต่อกับด้านแก้มท้ายเห็นไหมต่อเนื่องกันไฟท้ายคุณดูนะฮะสันของไฟท้ายสี่ชิ้นมันต้องต่อเนื่องกันแบบนี้ช่องไฟพอดีเป๊ะๆอย่างนี้ไม่ห่างผมเคยเจอรถที่แก้ก็คือตรงนี้ช่องไฟห่างไฟไม่ต่อเนื่องกันเห็นไหมครับชุด เอ็ม ห้า ด้านท้ายนะปลายท่อคู่เป็นท่อกลมแบบนี้ดิฟเป็นเงามีทับทิมตัวสีแดงตัวแนวตั้งองค์ประกอบจัดครบถ้วนแบบนี้ไม่ค่อยมีหรอกครับ F สิบ ที่เข้ามาทำ นะ อันนี้เตรียมส่งอันนี้เตรียมส่ง อันนี้จัดเต็มเลยและคันนี้พิเศษคืออยากทำสีเป็นตัวใหม่นะครับก็ wrap สติกเกอร์เป็นตัว ที พี ยู นะครับคุณดูนะครับ อารมณ์เปิดมาเหมือนสีจริงไหมล่ะ อ่ะคุณดูนะครับเห็นไหมครับ นี่ลูกค้าเวลาแปลงโฉมกับผมไปแล้วเวลา wrap สติกเกอร์เนี่ยทุกคันผมส่งงานแบบนี้หมดเนี่ยครับ เห็นไหมเปิดประตูมา เป็นสีเดียวตัวรถอะ นึกว่าเป็นงานพ่นสีอะท่านผู้ชมดู เห็นไหมครับ นี่คือ wrap สติกเกอร์ครับ แต่ผมจัดให้หมด wrap ภายนงภายในให้หมดเลย เป็น feel อารมณ์แบบเหมือนทำสีจริงๆและคันนี้ก็ทำภายในให้ได้ feeling ครบถ้วนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยสไตล์ g สามสิบ ตัวใหม่เรือนไมล์แดชบอร์ดเป็นดิจิตอลหมดแล้วก็ตัวจอ Android ที่มาครบเซตมาพร้อมฟังก์ชันต่างๆใช้งานสะดวกสบายดูหนังฟังเพลงความบันเทิงต่างๆและพร้อมด้วยกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ใช้ CarPlay Auto ได้ ครบถ้วนจริงๆในตัวนี้ และท่านใดนะครับที่มีตัว F สิบ อยู่ อย่าเพิ่งด่วนใจร้อนขายทิ้งไปซะละและท่านใดนะครับที่ถูกใจกับคอนเซปต์ที่เฮียรีวิว บอกไปแนะนำไปไม่อยากขายทิ้งละเสียราคาซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงราคา สี่ห้า ล้านวันนี้อยากจะใช้ต่อวันนี้ถูกใจกับงานเฮียรีวิว เรียนเชิญครับทักเข้ามาหาเราครับศูนย์บริการ Banking ครับ